สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่จะมารีวิวกับตัวนี้นะครับกับเบอร์เกอร์ ebi katsu นะครับซอส spicy กุ้งนะครับก็คือเบอร์เกอร์กุ้งทอดสไตล์ญี่ปุ่นนะจ๊ะตรา ซี พี นะครับก็เดี๋ยวจะมาลองดูนะครับว่าสไตล์ญี่ปุ่นเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างครับต่างกับของไทยยังไง ตรงนี้ก็เขียนนะครับว่ากุ้งเน้นเต็มคำนะจ๊ะเดี๋ยวจะมาลองชิมนะครับว่ามันจริงหรือเปล่านะครับที่เขียนไว้หรือว่าเป็นแค่คำโม้นะครับโอเคครับก่อนกินมาอ่านส่วนประกอบก่อนนะในนี้ก็เป็นว่าขนมปังเบอร์เกอร์รสเนยกระเทียมครับ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ กุ้ง ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ที่กุ้งเต็มคำให้มา ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เป็นแป้งชุบทอดนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซอส spicy ไข่กุ้งนะครับ สิบสามเปอร์เซ็นต์ เครื่องปรุงรสนะครับ หกเปอร์เซ็นต์ ปลา สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็หนังไก่ สองเปอร์เซ็นต์ มีปลาด้วยนะ ปลา สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็หนังไก่ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไหนวะในรูปไม่มีนะครับแต่ก็มีในส่วนประกอบนะจ๊ะโอเคครับมาชิมกันเลยนะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงกันบ้างแตนแตนนี่ก็แกะมาครับอย่างนี้ชิ้นอย่างนี้นี่ชิ้นขนาดนี้นะครับเดี๋ยวเทียบกับรูปสิ รูปมันก็ดูใหญ่กว่านะนะก็ต้องเข้าใจนะครับก็เขียนว่าภาพตกแต่งเพื่อการโฆษณาอ่ะเนี่ยให้ดูเลยเนี่ยเห็นไหมครับดูมันชิ้นใหญ่ใหญ่นะแต่ว่าก็นะครับ ถูกย่อส่วนมาแล้วล่ะอ่ะหรือว่าจะเป็นมุมมองในการถ่ายรูปนะครับโอเคครับไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวดมกลิ่น โอเคนะกลิ่นค่อนข้างดีนะครับไม่มีกลิ่นกุ้งออกมาเฮ้ยโอเคใช้ได้ดีนะนี่เดี๋ยวให้ดูนะครับนี่สภาพก็เป็นอย่างนี้นะครับ ก็คือว่าเหมือนกับในรูปอะแหละแต่ว่าเป็นขนาดย่อส่วนลงมานะครับตรงนี้นะครับก็จะเป็นแบบเบอร์เกอร์กุ้งตรงนี้ก็เป็นซอสมาโยโอเคครับเดี๋ยววันนี้ชิมรสชาติเป็นยังไงกันบ้าง เออความนิ่มโอเค นี่ก็กุ้งก็นิ่มอ่ะให้ดูนะเนี่ย นะครับ อ่ะ โอเคครับกินหมดแล้วคราวนี้ได้รีวิวรสชาติได้ เขาบอกว่าประทับใจมากๆนะครับความจริงเซเว่นอ่ะควรจะทำเกรดมาอย่างนี้ออกมานะครับหลายๆอันนะครับเพราะตอนนี้ราคาสี่สิบเก้าบาทมันจะดีกว่าอันละยี่สิบบาทสามสิบบาทเยอะมากอย่างแรกนะครับขนมปังให้นิ่มมากนะครับอย่างที่สองก็คือว่าเฮ้ย ตรงเนี้ยไอ้ซอสมาโยเนี่ยอร่อย ไม่ได้ spicy จัด spicy นิดนึงแต่ความจริงถ้าได้เยอะกว่านี้นิดนึงก็ดีครับแล้วก็กุ้งเนี่ยที่ประทับใจก็คือว่าเฮ้ยกุ้งตรงนี้ที่เขาเป็นตัวตัวเนี่ยคือเวลากัดไปเราก็ได้เบอร์เกอร์เป็นตัวตัวจริงนะครับดังนั้นเนี่ย ตัวนี้ทำได้ดีมากครับขอบอกเลยให้ผ่านมากๆนะครับคือพี่ก็เคยเชียร์นะครับว่าเบอร์เกอร์ เซเว่นทำเบอร์เกอร์สี่สิบเก้าบาทมาได้แล้วนะครับว่าเฮ้ยมันคนละเกรดกับสามสิบเก้าบาทกับยี่สิบเก้าบาทเยอะมากเลยนะครับ แป้ง ถ้าเกิดหลับตากินไม่บอกนึกว่าพวกแมคโดนัลด์หรือ เค เอฟ ซี พูดตรงๆนะครับ นุ่มผ่านได้รสเนย spicy เผ็ดแบบเด็กกินได้ เบอร์เกอร์กุ้ง กุ้งตัวเป็นตัวแบบตรงนี้กินกัดกรอบแล้วเวลาเห็นไหมครับที่ฉันเคี้ยวกินหมดก็ต้องเคี้ยวนานนะเพราะว่ามันได้ในเรื่องของเนื้อ แป้งเบอร์เกอร์แล้วเป็นเนื้อของเนี้ยเป็นกุ้งจริงโอเคครับผ่านดูว่าทำได้ดีมากนะผมโอเคครับจบการรีวิวคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้ครับชอบฝากกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะ